โรงเรียนบ้านเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 231 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวประภาพรวิชัยวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสุพิศลาชิตนันท์รองผู้อำนวยการโรงเรียน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 ส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายในอยู่ในระดับยอดเยี่ยม และผลการประเมินคุณภาพภายนอกสมศ มาตรฐานเด็กและผู้เรียนอยู่ในระดับ 4 การบริหารอยู่ในระดับ 5 และการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับ 4 โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก ตามนโยบาย Teach Less Learn More for Happiness พร้อมสนับสนุนสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ครูนำไปใช้ได้ร้อยละ 100 นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ริเริ่มและพัฒนาการนิเทศภายในรูปแบบ 5A for All สานสัมพันธ์รวมใจนิเทศภายในเชียงยืน จนได้รับรางวัล Best Practice ระดับดีเยี่ยม ผลการนิเทศภายในทั้ง 4 ด้านอยู่ในระดับดีร้อยละ 98.96 และพัฒนาระบบแก้ไขปัญหาการถดถอยทางการเรียนตามนโยบาย Zero Dropout ผ่าน PLC และวิจัยในชั้นเรียน ทุกกระบวนการมุ่งยกระดับคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำคู่มือบริหารงานและคู่มือปฏิบัติงานครูและบุคลากรอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมงานการสอนและงานสนับสนุน ส่งผลให้ทุกด้านเกิดผลสัมฤทธิ์ชัดเจนดังนี้ งานวิชาการเน้น Active Learning ผล RT และ NT ให้สูงกว่าระดับประเทศ พร้อมเตรียมความพร้อมการประเมินคุณภาพภายนอก งานบริหารงบประมาณ พัสดุ และทะเบียนทรัพย์สิน มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ งานบริหารทั่วไป มีการพัฒนาอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ให้สวยงามและปลอดภัย งานบริหารบุคคล ส่งเสริมให้ครูพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้ครูได้รับรางวัล Best Practice และโรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้พัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน ด้วยนวัตกรรม 4S1H Model ครอบคลุม School Student Support Skill of Life Safety และ Happy ส่งเสริมวินัยคุณธรรม และประชาธิปไตย พร้อมจัดค่ายทักษะชีวิต และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้ขับเคลื่อนห้องเรียน 3R ภายใต้แนวคิด Teach Less Learn More for Happiness ผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก เปลี่ยนขยะเป็นเงิน และกิจกรรมประจำวันสำหรับเด็กปฐมวัย พร้อมส่งเสริมสุขภาพ กีฬา ทักษะชีวิต และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตามวันสำคัญ รวมถึงซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ด้านคุณธรรมและคุณภาพ โรงเรียนปลูกฝังคุณธรรมผ่านกิจกรรมสภานักเรียน นั่งสมาธิ อบรมหน้าเสาธง และจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าระดับประเทศ ทั้ง RT NT และ O-NET ม.3 รวมถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงกว่าค่าเป้าหมาย นักเรียนได้รับทุนการศึกษา การทัศนศึกษานอกสถานศึกษา และเข้าร่วมโครงการ OBEC Care อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น 3 ปีซ้อน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว และครูได้รับรางวัล Best Practice ปฐมวัย 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรจากผู้ปกครอง อบต.เชียงยืน และหน่วยงานภายนอก ในการจัดกิจกรรมสร้างสนามเด็กเล่น อบรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ ซ้อมดับเพลิง และค่ายทักษะชีวิตนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ให้บริการด้านวิชาการ งานจิตอาสา และอำนวยความสะดวกแก่ชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมประชุมตามหนังสือประชุมสพป.อุดรธานีเขต1และการเข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษาประจำทุกเดือน และเป็นคณะกรรมการในการดำเนินงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ จังหวัดอุดรธานี ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การพัฒนาส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมนักเรียนในศตวรรษที่ 21 นักเรียนชั้นปฐมวัยโรงเรียนบ้านเชียงยืน มีทักษะทางวิทยาศาสตร์ และพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ตามศักยภาพ คิดเป็นร้อยละ 3.33 ขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วย Project Based Learning ร่วมกับชุมชนและผู้ปกครอง ส่งผลให้สถานศึกษามีคุณภาพ และได้รับพระราชทานตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รุ่นที่ 4 ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนาการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT นักเรียนชั้นป.1 มีทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ 91.60 ซึ่งสูงกว่าที่คาดหวัง โดยใช้กระบวนการบันได 6 ขั้น ส่งเสริมการคิด สนุกกับการอ่าน เขียน และพัฒนาทักษะอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามร้อยละ 100 ครูนำวิธีการสอนและนวัตกรรมไปใช้ ส่งผลให้ผลทดสอบ RT เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.97 ผู้ปกครองมีความพึงพอใจร้อยละ 100 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นางสาวประภาพร วิชัยวงศ์ สนับสนุนครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเชียงยืน ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสภานักเรียน อบรมพัฒนาสภาเด็กประจำตำบล ร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้ นางสาวประภาพร วิชัยวงศ์ ยังร่วมทำบุญครบรอบ 22 ปี สพฐ และปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการตรวจสอบคุณวุฒิผู้ได้ปรับเงินเดือน เตรียมสถานที่งานสวนสนามลูกเสือจังหวัดอุดรธานี และสัมภาษณ์ผู้คัดเลือกก่อนดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และนโยบายหน่วยงานอย่างเต็มกำลัง ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมวันสำคัญ ปรับปรุงสนามเด็กเล่น นิเทศการเรียนการสอน ส่งเสริมทุนการศึกษา และพัฒนาครู รวมทั้งได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สายงานบริหารสถานศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นของครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนโรงเรียนบ้านเชียงยืน จะยังคงเดินหน้าพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สร้างผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะชีวิต พร้อมเผชิญโลกศตวรรษที่ 21 อย่างมั่นคง และมีความสุขอย่างยั่งยืน